ครับ อ๋อโอเคครับ ก็ดีใจนะครับที่ซีรีส์หอมกลิ่นความรักก็จะได้ออกอากาศให้ผู้ชมทุกท่านได้รับชมพร้อมกันในวันที่ 18 สิงหาคมนี้แล้วครับ
ตลอดการทำงาน สาหัสสากรรจ์
อ๋อใช่ครับเหนื่อยมากครับซีรีส์เรื่องนี้แบบถ่ายมานานมากๆครับ2 ปีนะครับกว่าเราจะปิดกล้องได้นะพอปิดกล้องปุ๊บเราก็พร้อมที่จะตัดต่อแล้วก็ส่งมอบคอนเทนต์อันนี้ให้คนดูได้ติดตามต่อได้เลยครับ
อุปสรรคอะไรครับโควิด
ปัญหาอุปสรรคใช่ไหมครับมีหลาย ๆ เรื่องนะครับ <laughs> ปัญหาเอาโควิดด้วยครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนโมเดลการทำงานนิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรที่จะทำให้เราหยุดทำงานไป เราก็พยายามแบบเซตระบบขึ้นมาใหม่ แล้วก็ run งานกันตามปกติที่ทำกันได้ครับ
ตอนนี้ชื่นใจขนาดไหน
อะไรนะครับพี่
กับ cast ทั้งหมด
อ๋อโอเคครับ ก็สำหรับนักแสดงทั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณพี่ไบร์ทพี่นนท์มากๆนะที่ยังอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกที่เราประกาศทำซีรีส์จนถึงวันปิดกล้องเนาะแล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆด้วยนะครับที่มาร่วมจอยกับเรานะครับก็ขอบคุณมากทุกคนมีสปิริตแล้วก็มีความตั้งใจความแบบเก่งทุกคนเลยครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผม
ครับก็ดีครับรู้สึกชื่นใจครับว่าในที่สุดวันนี้เราก็จะได้ฉายแล้วนะครับผมตอนแรกก็ ก้ำกึ่งกึ่งๆว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะเพราะตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าเอ๊ะมันจะเริ่มถ่ายกันยังไงเมื่อไหร่เนาะแต่สุดท้ายมันก็ เรียบร้อยครับเรียบร้อยดีครับ
ครับผมก็ประมาณนนท์เลยครับ แต่ว่าแบบ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทรหดมากๆ แต่ว่าเวลาการทำงานเนี่ยแบบสนุกมากๆเลยครับด้วยแบบบรรยากาศกองไปกับนนท์ด้วยอะไรด้วยต่างๆ แบบว่า เป็นการหมายความว่าเขาเป็นนักแสดงที่เก่งแล้วเวลาเราทำงานอะไรเงี้ยมันแบบว่าสบายใจในการที่แบบทำงานอะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกๆคนเก่งทุกคนเลยครับใช่ครับ
นะคะเป็นไงบ้างคะ
ใช่เป็นยังไงบ้างครับ
อะไรนะคะ
กับเซตนี้เป็นไงยากยากยากมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ จะบอกว่าไม่ได้ยากครับ เพราะว่าทุกคนแบบอย่างที่บอกไปว่ามืออาชีพกันอยู่แล้ว แล้วก็ทำการบ้านมาอย่างดีแล้วทุกคนแบบเราเลือกคนที่แบบว่าเรารู้สึกว่าแบบ เขาสามารถ handle ทุกอย่างในซีรีส์เรื่องนี้ได้อะไรเงี้ยครับแล้วทุกคนเรา cast เขามาแล้วเราก็เห็นว่าเขาสามารถ handle สิ่งทั้งหมดนี้ได้ แล้วก็ มันเลยกลายเป็นหอมกลิ่นความรักที่เราแบบ happy แล้วก็ภูมิใจมากๆแล้วคิดว่าทุกคนน่าจะ happy อะไรเงี้ยครับ
อันในส่วนนักแสดงท่านอื่นบ้าง
ก่อนนะคะ อาจจะบอกว่าทุกคนมันคือพีเรียดนะแล้วมันย้อนยุคกลับไปอะค่ะ การจะเซตปี 2566 ไปเป็น100 ปีที่แล้วอะเรื่องของแบบฉากเรื่องของ prop เรื่องของคุณเข้าใจไหมว่าฉากหน้าสิ่วหน้าขวานเขาจะตายวันตายพรุ่งกันอยู่แล้ว อยู่ดีๆ มีเพลงงานวัด Dance dance ไม่หยุด อยู่ดีๆก็มี dance เฮ้ย yo และนี่คือเสียงจากเด็กวัดคือเข้าใจไหมคือแบบเราควบคุมเสียงไม่ได้ แล้วมันก็คือแบบกว่าจะถ่ายได้แต่ละฉากนักแสดงก็ต้อง standby แล้วก็เขาก็เซตภาพแต่ว่าทุกๆคนรู้ดีว่าเราไม่เซ็งกันเลยเนาะเพราะว่าเรารู้ว่าเราอยากจะหวังผลที่จะให้ทุกคนอ่ะได้ชมซีรีส์สวยๆ แล้วก็รอฟังเพลงประกอบเพราะๆที่มันขยี้ให้เราตายไปเลยใครเคยอ่านบทประพันธ์ก็เตรียมตัวตายกันได้เลย เพราะว่า เพลงของ Image อะ
เพราะมาก
เมื่อกี้ได้ยินคือแบบอาจจะไม่ได้กลับมาอีกแล้ว คืออะไรทุกอย่างมัน ขอให้รอดูนะคะ
อ่ะท่านอื่นสาวๆค่ะ เป็นไงบ้างแต่ละคนรับบทอะไรไหนบ้าง
ค่ะก็ฝากติดตามตัวละครของฟองแก้ว แล้วก็ตัวละครทุกๆคนด้วยนะคะ ก็อย่างของจูนก็ต้องขอบคุณพี่บอลแล้วก็พี่ตีที่แบบเลือกจูนมารับบทเป็นฟองแก้วกับไข่มุกเพราะว่าอย่างเรื่องนี้จูน ไม่ได้เล่นซีรีส์กับละครมาประมาณ 7-8 ปีแล้วค่ะ ก็เป็นเรื่องแรกที่เล่นแล้วต้องอู้ขำเมืองเจ้า ก็แบบท้าทายค่ะ เป็นเรื่องแรกที่พูดภาษาเหนือเลยก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
อ่ะท่านต่อไปไม่หมดเลยแม่อ่ะท่านต่อไป
อ่ะท่านเทียนท่านเทียนโอเค
เทียนเทียนยังไง
ก็ในส่วนของเทียนค่ะ ก็รับบทเป็นเมยเทียนคิดว่าเมยน่าจะเป็นแบบตัวละครตัวสุดท้ายที่มาประกอบในซีรีส์เรื่องนี้ไหมหมายถึงว่าที่หาแบบ cast สุดท้าย cast สุดท้ายอะไร
เป็นช่วงท้ายละ
ใช่เป็นช่วงท้ายก็เข้ามาตอนท้าย แต่ว่าก็ดีใจมากที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ แล้วก็จริง ๆ แบบมันดีวันนี้มันดีมากจนพูดอะไรไม่ออกตอนที่ดู
trailer
trailer เนาะเราแบบคือนั่งร้องไห้เพราะว่า หลาย ๆ ภาพที่ดูอ่ะมันยังมีภาพที่เราแบบตอนที่เราเห็นในการแสดงมันแบบตีเข้ามาอีกแล้วยิ่งเพลงอีกอะไรอย่างเงี้ยมันตื้นตันมากหนูรู้สึกว่าแบบเรื่องนี้หนู จิตใจก็อยากดูแต่อีกใจหนึ่งคือแบบต้องตาบวมแน่ ๆ เลย <laughs> ใช่ค่ะก็มันดีมากจริงๆค่ะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ
สองสาวคนสาว
ค่ะก็สตีฟว่าต้องขอบคุณพี่ตีพี่บอสนะคะ ที่ให้โอกาสสตีฟได้เข้ามาเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องแรกด้วยก็ดีใจค่ะ ก็เห็นทีมงานทุกคนตั้งใจทำกันมากเลยนะคะ ก็อยากฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าสตีฟเนี่ยจะเข้าไปก่อกวนอะไรในความรักของเราสองคนนะคะ ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะทุกคนตั้งใจมากค่ะ
ค่ะอ่ะผู้ชายกันบ้างเริ่มจากคุณก่อนเลย
ครับก็อย่างอื่นวันนี้ผมรู้สึกโล่งใจมากเลยครับเพราะก่อนหน้านี้เคยหลุด spoil วันไปในไลฟ์สด แล้วพอไปงานไหนทุกคนก็มาถามว่า 18 สิงหาจริงไหม
อ๋อ
ผมก็ต้องโกหกเขาไปเพราะกลัวพี่ตีกับพี่บอสด่า แต่วันนี้ก็รู้สึกโล่งใจแล้วที่ทุกคนได้รู้พร้อมกันละ แต่ครับผม
คือจะบอกแฟนๆว่าอะไร
ก็คืออยากจะบอกว่า ผมเป็นคนเก็บความลับไม่เก่งนะถ้าสมมติผมเผลอหลุด spoil หรืออะไรอย่าจี้ผมเยอะนะอย่างตะกี้ผมไม่กล้าพูดอะไรสักอย่างคือมองหน้าพี่ตีพี่บอสอย่างเดียวแล้ว คือแบบถ้าสมมติผมหลุดครั้งนี้ผมโดนอีกแน่เลย ครับก็ผมรับบทเป็นมิ่งนะครับกับลืมแล้ว
character มาละ
ก็รับบทเป็นมิ่งนะครับ มิ่งก็เป็นเพื่อนสนิทของจอมครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
อ่ะฝรั่งสอง
ครับผม
คุณคิมและคุณอาติลา
ครับผมก็ต้องบอกเลยครับคือเรื่องนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักแสดงที่เบื้องหลังทุกคนครับคือใส่เต็มจริงๆจริงๆทุกคนเลยนะครับคือใส่หัวใจมา ก็ได้ภาพที่ทุกคนได้เห็นครับวันนี้ก็อยากจะฝากให้ทุกคนได้ชมซีรีส์เรื่องนี้จริงๆครับผมเองรับบทเป็นมิสเตอร์เจมส์นะครับคือไม่อยากบอกเยอะครับผมเพราะรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ลึกลับนิดนึงนะครับและแตกต่างจากนิยายมากๆครับผมว่า ซีรีส์เรื่องนี้สนุกมากๆจริงๆคือผมประทับใจมากๆที่ได้อยู่เรื่องนี้แล้วต้องขอบคุณพี่บอยพี่ติ๋มมากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสมาร่วมงานครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนวันที่ 18 สิงหาคมนี้ครับ
อ่ะอาติลาพูดเลย
ครับก็สำหรับผมก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามละครเรื่องนี้เพราะว่า ผมเชื่อว่าทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วก็เป็นหนึ่งผลงานที่แบบดูน่าตื่นเต้นน่าสนุกผมในฐานะนักแสดงผมก็เล่นพร้อมกับทุกๆคนแต่ผมจะไม่รู้เรื่องราวของตัวละครทุกตัวเลยผมจะไม่รู้หมด
แล้วเราเล่นคนเดียว
เดี๋ยว
เรื่องตัวเองรู้เรื่องตัวเอง
แต่เป็นละครที่น่าตื่นเต้นและน่าติดตามเพราะว่า ทุกตัวละครมีบทบาทและมีข้อมูลใหม่มาเสริม เหมือนเป็นการแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเป็นการสรุปที่ยาวมากใช่ไหม ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่ะจบท้ายด้วยพี่ผู้สาวนะเรื่องนี้น่าติดตามยังไงบ้าง
ก็จริงๆ ทุกคนได้เห็น trailer แล้วก็ pilot กับ teaser หลายฉบับเนาะ <laughs> จริงๆ วันนี้ก็ตอนพี่ติส่งมาว่า 4 นาทีกว่า แล้วก็แอบรู้เหมือนกันว่าจะถูกเล่าในเวอร์ชันแบบไหน ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่ายังว้าวกับอันที่ปล่อยออกมา ซึ่งคิดว่าน่าจะ ค่อนข้างพอใจกับผลตอบรับอะค่ะ ก็ในฐานะผู้จัดนะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณนักแสดงทุกคนค่ะที่แบบแสดงฝีมืออย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็พี่บอสพี่ติค่ะ ที่เราเป็น partner กันค่อนข้างสนุกสนานกันมากมายนะคะ ออกกองก็เหนื่อยมากๆ ก็ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังด้วยค่ะ จริงๆ คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ ก็นอกจากเราจะมีเนื้อเรื่องซีรีส์ที่สนุกเป็นพล็อตที่ค่อนข้างใหม่ในตลาดนะคะ แล้วก็เรายังมีเพลงประกอบที่เป็นองค์ประกอบสำคัญเช่นกัน ซึ่งคิดว่าทุกองค์ประกอบอะค่ะ พอ เหมือนเข้าหากันแล้ว แล้วก็ส่งออกไปพร้อมกันเป็นซีรีส์เรื่องหอมกลิ่นความรักอะค่ะ จะส่งเสริมให้ทุกคนรู้สึกสนุก enjoy กับการดูอะค่ะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ได้ดูกันเมื่อไหร่นะย้ำอีกสักทีพี่ติคะ
ไปไหน
18 สิงหานี้ครับที่ดูสดที่ช่องวัน 31 4 ทุ่ม4 ทุ่ม 15ครับแล้วก็ทาง Youku uncut version ครับ5 ทุ่มครึ่งครับฝากติดตามด้วยครับแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายนะครับ
ครับแล้วก็
ครับ
ก่อนเวลาฉายจริงถ้าใครสนใจสามารถไปจองตั๋วไปดูตอนแรก
อ๋อ ดู
อ๋อ
ด้วยกันได้นะครับที่
ตอนแรกแล้วกันเออ
สำหรับ 18 นะครับ
Thai Ticket Major
อย่าลืมนะครับ สามารถจองตั๋วได้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ วันที่ 18 สิงหาเรามี ฉายตอนแรกดูพร้อมกันนะครับ ที่โรงภาพยนตร์นะครับผม
ครับผม
เย้
ครับ